แปดร้อยกว่า ขออีคิวยังผมก็ ผมก็อันนั้นไว้ให้แล้ว แม่นครับพวกนี้อันเฮาจั่งใดเฮาก็จั่งอันนั้นใหม่ก็ได้ ตัวนี้คือคือผมเขียนใส่ระบบนี้ไว้
สวัสดีครับ สวัสดีท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมชุดเครื่องเสียงหกคูณหกครับวันนี้ นี่แหละครับ ชุดแผ่นดินไหวครับวันนี้ เนี่ยเราอยู่ที่ ตำบลสาวะถีครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับกับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับบรรยากาศยามเช้าประมาณ สิบนาฬิกานะครับ แผ่นดินไหวลำโพงเป็น ไอ โฟร์ เอส ครับตัวนี้ ตอนนี้กำลังรอ อาจารย์เอกกำลังบอกวิธีการใช้งานครับเอาป๋าเข้ามาครับป๋าเข้ามาครับ นี่ป๋าตองก็มาครับเนี่ยบอกวิธีการใช้งานก่อนก่อนที่จะลองระบบเสียงครับวันนี้เป็นวันป๋า
ใช่ครับ
แน่นดีไหมป๋าชุดนี้
แน่นดีครับ
โอ้โห power ต้องเกือบ สามพัน วัตต์นะตัวนี้ ครับ sub bass ครับ นี่ครับนี่กำลังลองระบบเสียงครับตัวนี้ sub bass เป็น ไอ โฟร์ เอส ตัวนี้ครับ สิบแปด นิ้ว ไอ โฟร์ เอส ไม้อัดตราภูเขา ลำโพงโครงหล่อ สิบแปด นิ้วครับ ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้เปิดเสียงตัวนี้เราแค่ burn ดอกเบาๆครับ เพื่อบอกวิธีการใช้งานก่อนครับตัวนี้ sub bass หกใบนะครับ ตัวนี้ ไอ โฟร์ เอส นี่นะครับ ไอ โฟร์ เอส ตัวนี้ครับ sub bass สิบแปด นิ้ว แผ่นดินไหวทั้งหมดหกใบ ไม้อัดตราภูเขาความเร็วตะแกรงเหล็กสีระเบิดไม้อัด ยี่สิบ มิลครับตัวนี้ โอ้เบสแน่นมากครับ แล้วก็ ตู้เปล่าอยู่ราคาที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ สัดส่วนก็ แปดสิบสี่ แปดสิบ นะครับ เนี่ยแผ่นดินไหวตัวนี้ หกใบ แล้วก็เสียงกลางครับวันนี้นี่นะครับลำโพง sub bass เป็นโครงหล่อครับ ไอ โฟร์ เอส ตัวนี้ นะครับ ส่วนเสียงกลางครับเป็นลำโพงรุ่น อ่า ที ดี หนึ่ง ครับ ที ดี หนึ่ง ตะแกรงปั๊ม โรงงานชุดแขนโรงงานครับ แหลมเป็นยูนิตคอม ซี ซี ครับ กลางเป็นลำโพง หกร้อย วัตต์โครงหล่อโบเบอรี่ครับตัวนี้ครับ นี่ครับลูกยางกันกิ้งหูจับเหล็กตัวนี้ครับ หกใบสวยๆตัวนี้ครับ เพจหลบฝนได้เล่ากลับหัวตัวนี้เพจหลบฝนกลับหัวเนี่ย ไม่อัดที่ใช้กับไม่อัดที่สิบมิลตรงหูจับนี่นะครับลูกสีระเบิด ที โอ เอ ที่เราใช้ทั้งหมดหกใบนะครับ นี่นะครับชุดนี้ได้มาลองแล้ววันนี้ลองที่สนามจริงแล้ววันนี้หลังจากที่รีวิวไปชุดนี้ วันนี้ส่งสี่ชุดครับเซตนี้ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ทั้งหมดหกใบครับ กลางหกใบนี่นะครับ sub bass ก็หกใบ ระบบสายสิบห้าเมตร ทั้งหมด อ่า ห้าเส้นครับห้าหกเส้น ครับ กำลัง mark การใช้งานกับวิธีการใช้งาน ไม้ลอยก็เป็นไม้ลอยรุ่นจูนขึ้นได้ครับ เมื่อกี้เรามาเจอ เจอคลื่นวิทยุครับเมื่อกี้ เจอคลื่นวิทยุแทรกเมื่อกี้เราก็จูนคลื่นใหม่ให้ลูกค้าได้ชมกันครับ จับไมค์จูนขึ้นได้ก็จะเป็นข้อดีประมาณนี้ครับ กำลังบอกวิธีการใช้งานตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาดูที่ชุด power amp ครับคราวนี้ กำลังบอกวิธีการใช้งานก่อนที่จะลองระบบเสียงครับ
สานต่อความมวลความส่วนในรอบนี้นะคะพี่น้องนะคะบอซื้อน้ำกันนะคะกับ ทีเด็ดเมืองอุบลนะคะกับทีมงานรถแห่ของเฮา
เดี๋ยวมาดูมิกเซอร์ตัวนี้ครับ
หลงมนต์คนสีซ้อชนะหมดงานก่อนกันแล้วกันค่ะ
วิธีการปิดครับการใช้งานก่อนครับก่อนที่จะลองระบบเสียงครับ ตัวนี้ไฟร้อยเก้าสิบครับตัวนี้ ก่อนที่จะรันระบบเสียงครับ
สัญญาณคุณวันเอาเพลง
การใช้งานครับการใช้งานก่อนที่จะมาลองระบบมาดู power ครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ บรรยากาศเกี่ยวกับทีมงานวันนี้ทีมงานเพชรปุงกุยก็มาครับปลาตอง วันนี้ก็จะมีรถกระบะวิ่ง standby อยู่โซนอีสานเหนือสองคันรถบรรทุกหกล้อ อ่าวิ่งโซนเหนือหนึ่งคันนะครับวันนี้แล้วก็โซนอีสานอีกหนึ่งคัน สำหรับลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานี่ก็จะประมาณนี้ครับ
ก็มาโดนนับจังลังอย่างมาเป็นเรื่อง
ครับลอง mid high
ซ้อและบ้าน
ลอง channel บน channel ล่างครับนี่สาม channel นี่ลองทีละ channel ครับ วิธีการใช้งาน หลักๆของการ
คำสอ
ถนอมสินค้าก็คือต้อง
ใจละอ่อนอีอ่อนเป็นตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอี
ลองระบบเสียงก่อนครับ
สับสายไล่ห่าวเทียพี่ สับสายไล่ห่าวเทียพี่จังแม่นอายสีหวานดีแท้นอ ซอเอ้ยน้องลงมนต์เสียงเต่า อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอมาไว้อ่อนอ้อสี
ป๋าส่งหาเลยป๋าไม่มีเครื่องดื่มนะป๋าในนี้ มีเครื่องดื่มไหมป๋า
ไม่มีครับ มีแต่น้ำเปล่า
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
อะไรไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมันเป็นน้ำเปล่าป๋ามันมีน้ำเปล่าใช่ไหม
ครับผม มีน้ำเปล่าครับ
ส่งตามลมมาแม่พี่
ครับ
นึกว่าหาเครื่องดื่มนะป๋า
ใจคนล่อเสียงซอเสียงสึก
หาย
ส่งซอ น้าเสียงสึก
ดูว่าเบียดแรงมากครับ เบียดกลางนี่แรงมากเลยตัวนี้
วันซื้อให้เรานี่ค่ะพี่น้องธิดาพรสายดังนะคะ กับทีมงาน รถแห่ทีเด็ดเมืองอุบลสานต่อในรอบนี้ค่ะมวลซื้อน้ำกันเป็นภาพผลงานก่อนล่ำ
เช็คเช็คเช็คทดสอบ
จักสอง
ทดสอบเช็คเช็คสวัสดีครับทดสอบ ทดสอบเช็คเช็คสวัสดีครับทดสอบ ทดสอบเช็คเช็คทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบ เช็คเช็คทดสอบสวัสดีครับทดสอบ เช็คเช็คทดสอบ สวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบเช็คเช็คเช็ค
เงื่อนสั้นปะเนี่ยครับ เงื่อนสั้นครับ
ทดสอบ one two two ทดสอบ เช็คเช็ค สี่
เป็นไงนะว่าเงื่อน บ้านสั่นครับบ้านสั่น
เช็คเช็คเช็คสวัสดีครับ
เดี๋ยวกำลังเตรียมลอง
สวัสดีครับทดสอบทดสอบ เช็คเดี๋ยวตัวหางเลย
หางเอฟเฟกต์เลย
เช็ค เดี๋ยวเช็คทดสอบทดสอบ เช็คเอายังเที่ยงเลยครับเช็ค
กำลังลองระบบเสียงตัวนี้ครับ
ทดสอบเช็ค เช็คทดสอบสวัสดีครับ
เดี๋ยวมาดูชุดหัวเครื่องสักครู่ครับดูชุดหัวเครื่องต่อ
สอบ ทดสอบเช็คเช็คสวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบ
วันนี้เราจะส่งทั้งหมดทั้งหมด
ทดสอบเช็คเช็คสวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบ
เจ็ดเจ็ดถึงแปดชุดครับวันนี้ครับไปส่งหลายชุดครับวันนี้
เช็คเช็ค two เฮ้ สวัสดีครับสวัสดีครับเช็คเช็ค one one two three ทดสอบ
เป็นเอกลองหน้าตู้ครับ
ทดสอบที ทดสอบที
หน้าตู้ก็โอเคครับไม่ฮ้อน
สวัสดีครับทดสอบเช็คเช็ค ทีเฮ้
ลองเอฟเฟกครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูมิกเซอร์ครับตัวนี้ มิกเซอร์เป็นรุ่น สิบหก Channel ครับมิกเซอร์ เดี๋ยวมิกเซอร์ตัวนี้ของที่เด็ดเมืองอุบลนะครับตัวนี้ สี่ parametric สิบหก Channel ครับ ตัวแอมก็เป็นรุ่นนี้ครับ เอ็ม ที หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ที ดี ครับเป็นคลาส ที ดี ซี โอ ก็ สองพันห้าร้อย วัตต์ตัวนี้ครับอิ่มๆแล้วตัวนี้ครับ นะครับ ตัวใหญ่ขึ้นมาครับแล้วก็แอม สี่ Channel ครับตัวนี้ ขับที่ สี่ โอห์มนะครับ เอ็ม ที สี่พันสี่ แล้วก็ cross อี คิว ไม่ลอยจุดขึ้นได้ แล้วก็ไฟเนี่ยไฟสองร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเวลาโหลดก็หนึ่งร้อยแปดสิบห้าก็ยังเล่นได้เลยครับรับที่เด็ดเมืองอุบลรุ่น ที ดี เก้านะครับ ก็ rack สิบสอง ยู ครับเนี่ยเซตนี้ก็ประมาณนี้ครับ นี่ เมื่อกี้เจอแล้วขึ้นวิทยุแทรกใช่ไหมครับเมื่อกี้
ครับใช่ครับ
เจอขึ้นวิทยุแทรกใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้จูนแล้วก็หายไปครับวันนี้
หายไปเลยครับ
เนี่ยพาเนี่ยปัญหาคือ เวลาเราไปเล่นที่ต่างๆครับเนาะ
ครับผม
เวลาไปเล่นที่ต่างๆเวลาเจอไมค์ที่จูนขึ้นไม่ได้ก็ ถ้าเป็นเมื่อกี้เล่นไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับ คลื่นมันแทรกมา
<laughs> ขึ้นมาแทรกครับถ้าเป็นไมค์จูนขึ้นก็จะจูนขึ้นใหม่ครับเนาะ
ครับผม
จูนขึ้นใหม่ก็จะจะเล่นได้ทันทีครับเนี่ย แต่มาเจอเมื่อกี้นึกว่าเสียงอะไรครับจัง ไฟร้อยเก้าสิบครับตรงนี้ครับ
ฟังเสียงลมหนาวคือเสียงว้าวสนุกคอยแห่ มาสร้างคิดถึงสาวแป้งก่อนสิแจ้งคิดพ่อหน้ามน จากไปเฮ็ดงาน
กำลังลองระบบเสียงครับ
ห้างใหญ่อยู่แถวฝั่งทน
คราวนี้เราจะให้ลูกค้าให้ลูกค้าลองปิดแล้วก็เปิดครับตอนนี้
ทิมอ้ายไว้เมืองอุบล
อ่าอ่า
ย้อนความจน
จะจะลองปิดแล้วก็เปิดบ้างครับ
เมื่อหนาวปีปลา
อ่าให้
ย
ครับ
ปีหนึ่งแล้วน้อง
ครับ
ที่บ่รอยังดอยเห็นหน้า
ครับให้ลูกค้าปิดครับ
เฮ็ดหยังอยู่หนอน้องลา
ตอนนี้เราปิดปิดไฮครับเหลือแต่เบสนี่ครับอ่า ต้องวิธีการใช้งานก่อนหลักๆครับ
ตัวบนก่อนมาครับ
ครับนี่ครับ
ปิดตัวล่างครับพี่
นี่แล้วก็แล้วก็สับเบรกเกอร์ครับเบรกเกอร์ ครับเบรกเกอร์ให้ เบรกเกอร์จะโชว์โวลต์โชว์เฮิร์ตโชว์แอมป์นะครับ
มันจะดับไปเลยครับ อ๋อเม็ดมันก็ดับไปน้ำ
ครับเรามาดูการเสียบสายครับวันนี้มาดูการเสียบสายครับ
ที่ที่เปิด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 นี่เลยครับ
นี่ครับ นี่ให้ลูกค้าดูวิธีการเปิดปิดการเสียบระบบสายต่างๆครับ เป็นไงบ้างป๋า
ครับ ดังดีครับ
ดังดีไหมป๋า
ขอบคุณ ดังดีครับ
ดังไหมดังดีดังดีดมกลิ่นเก่งเลยไหมป๋า <laughs>
ดังดีครับ ใจสะเทือนเลยครับ
โอ้วันนี้ ป๋าตองครับ โอ้ชุดนี้แรงครับเบียดแรงมากครับแล้วก็พอเจอ power amp สองพันห้าร้อยบาทนี้ก็แรงขึ้นมาอีกครับ นี่ครับ ชุดนี้อยู่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับชุดนี้ครับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทคุ้มบอกแล้วว่าคุ้มครับ โปรโมชั่นนี้ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับ โปรนี้นะครับถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนเท่านี้เท่านั้นนะครับ นี่กำลังลองวิธีการใช้งาน
มอเตอร์ไซค์ยังคอยสาวแป้ง
เขาอยู่บ้านยังนี่ครับ
อยู่นี่แหละครับ
ซื้อ บ้านชื่อบ้านยังครับครับ
บ้านหนองตาไก่ครับ
น้องตาไก่
ตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับเนาะโอ้ครับ
ครับผม
บ้านหนองตาไก่ ตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ
สัญ ญา บอกว่าสิมา
แม่เอาล่ำจะก่อนบ่ครับ ล่ำจะก่อนบ่ครับ
ลอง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 
ครับ ครับบ้านหมอลำต้องล่ำแนวบ้านหมอลำกันเนาะ
เมื่อคราวเกี่ยวแก่งสะพือ
นี่นะครับกำลังรอครับ
ตกลงจับไม้จับมือ
ตำบลสาวัตถีในบ้านหมอลำเลยนะครับนี่ครับ
บัดนี้คือบ่เห็นหอดไง
พื้นที่กว้างดีครับ พื้นที่กว้าง
ได้แต่ขอพรหลวงพ่อเจ้าใหญ่อินแปล
พื้นที่โล่งก็ทำให้การลองระบบเสียงง่าย
โปรดจงคุ้มครองสาวแป้ง
เสร็จชุดนี้ก็ ไปต่อครับ
อยู่ดีมีแห่
นี่ อยู่แถวอำเภอพลครับ
เทศไทย
หกคูณหกเหมือนกันครับอำเภอพล
ขอให้น้องแป้งนวลแห่งคิงแห่งใจ
จังหวัดขอนแก่นแล้วก็รถบรรทุกก็จะวิ่งขึ้นมาไปที่โคราชสิบสองคูณสิบสองครับแล้วก็
ได้เงินรีบกลับไว้ไว้
หกคูณหกอยู่
มอเตอร์ไซค์
อำเภอ
ยังคอยสาว
อะไรอีกครับอยู่เดี๋ยวค่อยรอค่อยรอชมนะครับไม่รู้ว่าอำเภออะไรครับวันนี้ วันนี้กี่ชุดวันนี้หกหรือเจ็ด
เจ็ดครับ
เจ็ดชุดนะรถบรรทุกขึ้นมาถึงขอนแก่นแล้วใช่ไหม
ครับผม ครับผม
จะมีรถบรรทุกอีกหนึ่งคันครับกำลังวิ่งขึ้นมาครับ นี่เราเอารถเล็กมาเพราะบางจุดที่รถบรรทุกเข้าไม่ได้เราเอารถเล็กวิ่งครับวิ่งเข้าไปส่งครับ นี่นะครับเซตนี้หกคูณหกครับเซตนี้ นี่กำลังลองระบบเสียงกันครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับชุดอุปกรณ์เครื่องเสียง นี่นะครับ กำลังมวนครับ <laughs> สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับวันนี้ที่ บ้านหนองตาใกล้ตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นกับชุดหกคูณหกครับตัวนี้ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สิบแปดนิ้วไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดกลางทีดีหนึ่งหลอกลำโพงโค้งหล่อครับเสียงกลางเป็นหกร้อยวัตต์ นะโค้งหล่อครับแหลมเป็น unit คอม สี่ สี่ network ในตัวตอนนี้ กลางหกใบแหลม อ่ากลางหกใบ sub bass หกใบนะครับแล้วก็อุปกรณ์เครื่องเสียงก็ตามที่เราได้อัปเดตครับชุดนี้ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับที่ทีมงานในห้องเครื่องเสียงเมืองอุบลในช่วงบ่ายเราไปที่อ่า อำเภอ
เดี๋ยวจะผลงานเพลงช้าในช่วงแรกเกี่ยวกับการบุญบวชก่อนกันแล้วกันนะฮะ ความรักใด ในโลกา เทียบเท่า
กำลังเต้ยครับกำลังเต้ยครับตอนนี้ครับ
ที่แม่เรา สู่ภูมิฟ้า นั่นรักแท
ก็จะอัดได้ไม่เต็มที่เพราะไฟร้อยเก้าสิบตอนนี้ครับมันโหลดร้อยแปดสิบห้าตอนนี้
้ แม่ ขนม กล่อมเก่า เฝ้าดู
เรามาดูปลั๊กไฟครับเสียบปลั๊กเล่นเลยตัวนี้ครับเสียบปลั๊กเล่นได้
แล แม่แม่แม่ คำแรกรังที่ว่า เป็น
มาดูปลั๊กไฟครับตอนนี้เสียบปลั๊กใช้
และดวงตะเวนโผขึ้นฟ้า แม่ไปนา ไปให้
เสียบปลั๊กเล่นแล้วตัวนี้ครับ
แม่ได้ไปหา แม่ออกมาดอกมา
นี่ครับ
ตอนนั้นหน่อยตาไทยน้อ
เสียบปลั๊กปลั๊กดำแล้วตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ
ละหัวจะว่า ตน แม่ยอมกินนมแม่ โหจักำน้องหักแท้
มาบ้านหมอลำต้องมีหมอลำครับวันนี้ <laughs> อ่ะฝากโปรโมชั่นชุดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ
บ่คิดว่าผู้ใด ละแม่ผมเอ่ย ลูกเป็นคนขึ้นมาได้จนเติบใหญ่งามตาม คิดหัวหวนคือวัน คือ ว่า แม่ดาตีแต่ยังน้อย แล้วหัวใจง่อยคิดเห็นหน้าเกิดเป็นมา คือโทษแม่ ละแม่ผมเอ่ย ลูกสู่ใดเด้อบ่แพ้ ยอมเออวาย อธิษฐาน บูชาคุณเอ่ยโอ้ย ว่าแม่ นำเสนอผลงานเพลงช้าๆนะครับของคุณพ่อพรศักดิ์สอนแสงเกี่ยวกับงานบุญงานบวชกันในช่วงแรกกับพวกเราทีมงานครับ แม่ของเรา
ครับ อ่ะโอเคครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ บ้านน้องตะไคร้น้องตะไคร้อำเภอสาวถีจังหวัดขอนแก่นครับ ตำบลสาวถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ อ่ะโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อยากแพ้เปรียบปาน
เนี่ยตัวนี้เสียบปลั๊กครับเสียบปลั๊กตัวนี้ เสียบปลั๊กเล่นก็
ต่างแข่งกันนี่
ครับ
กลางก็คือว่ามาแล้วเขาเขาตั้งอยู่เท่าฮะ
ครับกลาง มันความไปคุณครับ <laughs> ความไปฟังไกลๆครับเสียงกลางครับ
พี่ตั้งอยู่
ไปฟังญี่ปุ่นชัดครับเนาะ
ออกไปได้บ้านนะครับ
ครับ
หักสองใบแล้วลางลงนี่
ครับ
ครับ
เพราะกลางมันแงนขึ้นครับกลาง
หลาลง
ออกมาฟังประมาณห้าสิบเมตรกลางแรงครับ นี่ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ